ไฟเขียวปุ๊บพี่ปอก็จะเข็นแล้วแต่มีคนอยู่ข้างหลังค่ะผลักพี่ปอทันทีเลย แล้วรถมันก็จะยกล้อนิดนึงถ้าเรายกล้อมากกว่านั้นน่ะ เราหงายแน่ๆ
3, 2, 1. Welcome to the machine. 3, 2, 1. Welcome to the machine.
อ่ะไหนลองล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 ง แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นวันใหม่ขึ้นมานั่งเหมือนเดิมดีกว่าติน่าจะแรงเยอะกว่า เออเดี๋ยวรีบเปิดแล้วเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย ไปจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวไประวังลูก เออเก่ง
3, 2, 1.
คนอื่นเลยให้เด็กๆแนะนำตัวให้พี่ปอรู้จักหน่อย
ผมชื่อตินนะครับผมเด็กชายยศเก้าประสานการอายุ14ปีนะครับ
ครับคนสวยละครับ
หนูชื่อเด็กหญิงแจสลีน หนูอายุ6 ขวบค่ะ
ต่อไปเลย
หนูชื่อวันใหม่ค่ะ อายุ10 ขวบ
ครับพี่ปอนะครับสุริยาสมศิลานะครับมาจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการครับผม แล้วเมื่อกี้น้องๆทั้ง พี่ตีนเนาะน้องแจสลีนแล้วก็วันใหม่ เราไปมีกิจกรรมเมื่อกี้กันเรื่องของการเข็นรถเข็นเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอาขอพี่ขอถามพี่ตีนก่อนเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยผมว่าการเป็นคนเข็นนี่มันก็ต้องแบบ มีความ คือห้ามแบบเบาเกินไปหรือหนักเกินไปหรือว่าถ้าหนักเกินไปมันก็จะแบบมันก็จะเร็วไปอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ครับผมแต่ถ้าเข็นเบามากมันก็จะไม่ไปไหนสักทีเลยครับผม
หลังจากเข็นไปตรงๆกับเข็นที่มีอุปสรรคเช่น
มันก็
เป็น
แรมที่
มี step อันไหนยากกว่ากันตินว่า
อ๋อ อุ้ยผมว่าเข็นตรงแรมอะครับเพราะว่ามันต้องแบบ มันต้องกะน้ำหนักมือการเข็นให้พอดีมากๆเลยครับผม
แล้วเมื่อกี้เห็นมีเข้าลิฟต์ด้วยลิฟต์เป็นยังไงบ้างถ้าเข้าลิฟต์ถ้าสมมติ
อ๋อใช่ครับลิฟต์ก็คับแคบมากเลยครับ แต่ว่าส่วนตัวผมการเป็นคนนั่งมันก็รู้สึก วิวๆนิดหน่อยนะฮะว่าคนเข็นเขาจะน่าไว้ใจหรือเปล่า
อ๋อระหว่างเป็นคนนั่งกับคนเข็น
<laughs> ครับผม คนเข็นครับคนเข็นคนเข็น
ชอบอันไหนมากกว่า ชอบอันไหนมากกว่าระหว่างคนนั่งกับคนเข็น
ชอบคนเข็นมากกว่าครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ขอถามจัสลินบ้าง
ตอนหนูนั่งรถเข็นมันสนุกมาก
เลิกครับยังไงคะสนุกมากยังไงเอ่ย
เพราะตอน
เมื่อกี้ใครเข็นหนู พี่ตินเข็นหนูเปล่า ใช่ไหมครับสนุกไหมตื่นเต้นไหม
สนุกมาก
ระหว่างสวนสนุก รถไฟเหาะกับนั่งรถเข็น อันไหนสนุกกว่ากันเมื่อกี้เนี่ย
ทุกอย่างเลย
โอ
ทุกอย่างสนุก้เท่ากันเลยเหรอโอ้ แล้วเมื่อกี้พี่ตินเข็นหนูอ่ะ ขึ้น ทางลาดอ่ะหนูกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยทำไมหนูไม่กลัว
กล้าหาญซะด้วย
เพราะว่ามันดูสนุกด
อ๋อีมันดูสนุกดี แล้วหนูคิดว่าระหว่างหนูเข็น กับหนูนั่ง หนูชอบอันไหนครับ
เข็น
เข็นเหรอหนูชอบกว่าเหรอ
เอาเหมือนผม
ทำไมหนูไม่ชอบนั่ง
เพราะนั่งมันนั่งเฉยๆมันไม่สนุกแต่เข็นหนูเข็นเร็วไปหน่อย
โอ้เหรอแต่ว่าถ้าเราเข็นเราต้องเข็นเร็วหรือเข็นช้าครับ
ช้า
ใช่เพื่อความปลอดภัยนะเราทีนี้ต้องเข็นช้าๆแล้วก็ถ้ามีเสาหรืออุปสรรคเราต้อง
ระมัดระวัง
ถูกต้องวันใหม่เป็นยังไงบ้างเอาเป็นคนเข็นก่อนเป็นไงบ้าง
รู้สึก แบบว่า หนูกลัวคนที่นั่งเขาแบบว่า ไม่ปลอดภัย
อ๋อแล้วระหว่างที่เรา เป็นคนนั่งล่ะ
ก็รู้สึกเสียวๆอยู่ค่ะ
เสียวๆค่ะสั่นไหม สั่นใช่ไหม ถ้าให้เลือกระหว่างคนเข็นกับคนนั่งหนูชอบอันไหน หรือว่าไม่ดีทั้งคู่
คนเข็นดีกว่าค่ะคนเข็น
คนเข็นเหรอทำไมถึงเลือกคนเข็นครับ
เพราะว่า มันดูปลอดภัยกว่า
มันดูปลอดภัยกว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรานั่งเราเสียวเรากลัวไม่รู้ว่าพี่ตินจะพาเราไปที่ไหนใช่ไหม
Yes.
ถ้าหากว่าเราไปพบเจอคนพิการที่เขาขอความช่วยเหลือจากเราอะค่ะเราก็ถ้าหากว่าเรารู้วิธีการช่วยเหลืออย่างถูกต้องเหมาะสมก็จะทำให้เราสามารถช่วยเหลือคนพิการคนนั้นๆได้ตามความต้องการของเขาตามความตั้งใจดีของเราได้อย่างปลอดภัยและก็ ประสบความสำเร็จอะค่ะอย่างเช่นถ้าเราไปพบคนพิการที่กำลังใช้วีลแชร์อยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขากำลังจะขึ้นทางลาดชันแต่ว่าเขาไม่สามารถขึ้นได้ด้วยตัวเองเราต้องการเข้าไปช่วยเขาหรือว่าเขามาขอความช่วยเหลือจากเราเราก็ควรที่จะมั่นใจก่อนว่ากำลังของเราพอนะที่จะช่วยเข็นเขาขึ้นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราเห็นว่าเราไม่ไหวตัวเล็กไม่พออาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมาช่วยหรือว่าถ้าทางลาดชันนั้น มันชันเกินไปดูแล้วไม่ปลอดภัยก็อาจจะต้องไปหาลิฟต์หรืออะไรพาเขาขึ้นไปแทนค่ะตั้งสติก่อนว่าเราช่วยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ปลอดภัยทั้งคู่ถ้าเข็นขึ้นก็เข็นปกติเลยนะคะเข็นขึ้นไปโดยให้คนพิการนำขึ้นไปก่อนแต่ในกรณีที่ตอนเข็นลงมาค่ะบางคนไม่รู้เข็นคนพิการลงมาก่อนเลยอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุคนพิการตกรถเข็นได้อย่างเงี้ยค่ะก็ควรที่จะเข็นด้วยการที่ให้คนช่วยเนี่ยเดินลงมาก่อนโดยที่ค่อยๆเดินถอยหลังลงมาก็จะช่วยให้คนพิการสามารถลงมาที่ข้างล่างได้อย่างปลอดภัย ถ้าขึ้นบันไดอันนี้จะค่อนข้างยากเพราะว่าบันไดมันจะต้องจริงๆช่วยได้นะคะในกรณีที่ไม่มีทางลาดอะค่ะแต่ว่า คนที่ช่วยอะค่ะกำลังอาจจะต้องพอที่จะเข็นขึ้นไป วิธีการก็คือเข็นยกล้อเล็กข้างหน้าขึ้นมานิดนึงก่อนนะคะแล้วก็ใช้ล้อใหญ่ค่อยๆดันขึ้นไปอะค่ะจนถึงชั้นข้างบน แต่ถ้ากำลังเราไม่พออันนี้อุบัติเหตุก็เกิดได้เช่นกันถ้าเราเห็นว่ากำลังเราจะไม่พออาจจะต้องไปขอคนมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะส่วนข้ามถนนก็เช่นกันค่ะข้ามถนนก็ อาจจะต้องระวังในเรื่องของ ไฟจราจร ดูให้ปลอดภัยค่ะแล้วถ้ามีฟุตบาทก็จะต้องระวังตรงสเต็ปฟุตบาทให้ดีค่ะในกรณีที่จะข้ามสเต็ป หรือว่าขึ้นฟุตบาทอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างคล้ายๆบันไดอะค่ะจะต้องยกล้อขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้ล้อเล็กมันลอยขึ้นแล้วก็เราใช้ล้อใหญ่ดันขึ้นไปอันนี้ก็จะถูกต้องและปลอดภัยค่ะ
พี่ตินนะครับ คิดว่าถ้าพี่ตินอยาก
ครับผม
เจอเคสหรือเจอคนพิการนะครับ สิ่งที่ต้องระวัง ที่อยากจะช่วยคนพิการ น้องตินจะระวังอะไรเป็นอันดับแรก
ผมว่าผมควรระวัง พวกรถยนต์นะครับพวกยานพาหนะครับเพราะว่าแบบ <coughs> อย่างที่เห็นนะครับคนสมัยนี้เขาขับยานพาหนะกันแบบน่ากลัวมากเลยฮะไฟแดงหยุดเขายังไม่หยุดเลยอะครับก็ต้องแบบมีสตินิดนึงเวลาเข็นอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับแล้วก็จัสลีนล่ะคะถ้าสมมติว่าหนูมีโอกาสที่จะช่วยคนพิการที่นั่งรถเข็นเหมือนพี่ปอ หนูอยากจะช่วยไหม
อยาก
อยาก
จะช่วยอยู่ค่ะ
อยากครับ จัสลีนคิดว่าระหว่าง ลงทางลาดกับขึ้นทางลาด แล้วก็ลิฟต์ถูก อันไหน อันไหนหนูจะช่วยอันไหน
ลิฟต์
หนูทำไมถึงช่วยลิฟต์บอกพี่ปอได้ไหมครับ
เพราะลิฟต์มันง่าย
อ๋อลิฟต์มันง่ายแล้วถ้าเป็นทางลาดทางลาดมันยากกว่าใช่ไหมครับ อ๋อ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ วันใหม่บ้างถ้าสมมติว่าเจอคนพิการเหมือนพี่ปอครับผมในสถานที่ไหนก็ตามนะ น้องวันใหม่เนี่ยอยากจะไปช่วยเขาไหม
อยากค่ะ
ก่อนที่หนูจะช่วยเขาเนี่ยหนูต้องทำยังไงก่อน
ต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะไปไหนค่ะ
อ่าแล้วก็แล้วระหว่างห้องน้ำล่ะห้องน้ำยากไหม
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ
ประตูห้องน้ำกับประตูลิฟต์มันใกล้เคียงกันมากเลยนะ ลิฟต์มันจะ90เซนเด็กๆดูว่ามือ90เซนเท่าไหร่90เท่าไหร่
เท่านี้
90 เซนประมาณ2 บรรทัดครับ
ใช่แต่ถ้าประตูห้องน้ำมันเล็กกว่า90เซนที่เด็กๆคิดว่าพี่ปอเข้าได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้เลยครับ
ขอถามจัสลินก่อนทำไมพี่ปอถึงเข้าไม่ได้
เพราะว่ามันเล็กไป เพราะมันจะเข้าไม่ได้
อ๋อว่ามันจะเข้าไม่ได้โอเคอ่ะพี่ตินบ้างครับ
ผมก็ว่าพี่จะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าแบบมันเล็กเกินไปแล้วก็มัน ค่อนข้างที่จะเดินลำบากนิดนึงด้วยความที่มันมีความต่างระดับด้วยครับใช่ครับ
อ่าโอเค
ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง อาจจะทำให้พี่เข้าลำบากหน่อยครับ
แต่สิ่งที่ พี่ปอไปชอบไปที่สุด คือที่ไหนเด็กๆพอทราบไหม ชอบไปแล้วสะดวกชอบ
หนูรู้
หนูรู้
หนูคิดว่าที่จะไปฟิวเจอร์พาร์คเพราะฟิวเจอร์พาร์คมันจะเปิดอัตโนมัติเอง
ว่าเหรอโอเคไปห้างก็สะดวกแล้วก็สิ่งที่พี่ปอชอบที่สุดนะครับเด็กๆก็คือสวนสาธารณะ
อ่า
นะเพราะว่ามันกว้างปลอดภัย นะครับแล้วก็มีถนนที่เอื้อสำหรับคนพิการที่นั่งรถเข็นวีลแชร์
พี่ปอเคยเดินทางแล้วเจออุบัติเหตุไหมคะ
เคย นะครับอุบัติเหตุนั้นอาจจะเป็นเรื่องของอาจจะความไม่รู้ ของคนที่จะมาช่วย หนูเห็นฟุตบาทใช่ไหมที่มันเป็นทางม้าลายนะครับแล้วก็เราก็จะข้ามทางม้าลายเหมือนกันครับวันใหม่
ครับ
แล้วเกิดมีคนเยอะเลยแล้วพี่บอลก็จะข้ามไฟก็เขียวไฟเขียวปุ๊บพี่บอลก็จะเข็นแล้วแต่มีคนอยู่ข้างหลังค่ะ ผลักพี่ปอทันทีเลย คนนี้พอผลักทันทีเราก็ตกใจแล้วรถมันก็จะยกล้อนิดนึง ซึ่ง ถ้าเรายกล้อมากกว่านั้นน่ะ เราหงายแน่ๆอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ เด็กๆเคยเห็นฟุตบาทไหม
อุ๊ยเคยครับ
เคย
ฟุตบาทพอขึ้นฟุตบาทไปแล้วพี่ปอขึ้นได้สะดวกใช่ไหม
ใช่
พี่มอเตอร์ไซค์ก็สะดวกด้วยเหมือนกัน
เอาขึ้นเหมือนกัน
พี่มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นพอพี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นพี่มอเตอร์ไซค์บีบแตรไล่เราด้วย
เอา
ใช่พี่มอเตอร์ไซค์บีบแตรกิ๊ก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 พี่ปอก็เฉยพอพี่ปอก็เฉยพี่มอเตอร์ไซค์ก็เฉี่ยวพี่ปอไปเลย ใช่อันตรายมากค่ะเด็ก
จริงครับ อ้อพี่ปอครับแล้วเวลาแบบสมมุติว่าผมเดินไปเจอคนพิการเงี้ย มันจะพอมีทางไหมที่ผมจะรู้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแบบไหน
บางทีตินอาจจะถ้าตินอยากจะช่วยตินสามารถเข้าไปถามได้
อาโอเคครับ
นะครับไม่ใช่แค่คนพิการที่นั่งรถเข็นอย่างเดียวนะครับเป็นความพิการประเภทอื่นด้วย
ครับผม
ตินสามารถไปถามได้พี่อยากให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ได้เลยครับ
พี่จะไปตรงไหน แล้วถ้าผมจะช่วยผมต้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่
อืม
คนพิการนะเขาก็จะบอกว่าน้องสามารถเข็นตรงนี้ได้นะพี่จะมันตรงนี้มันมีหลุมนะเราต้องยกหน้านะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผม
ต้องคำนึงอะไรมากที่สุดนะคะ อันที่หนึ่งมีความรู้หรือเปล่าก่อน ถ้าเราพอมีเราเข้าไปถาม ว่าอยากให้ช่วยไหมนะคะ ถ้าเขาโอเคที่เขาจะทำเองเราไม่ต้องช่วยค่ะ แต่ถ้าเขาอยากให้ช่วยเขาจะบอกว่าให้ช่วยแบบไหน แล้วเราก็ไปช่วยตามที่เขาร้องขอค่ะ ต้องเคารพในการตัดสินใจของคนคนหนึ่งเช่นกันค่ะ ถ้าทางขึ้นทางลาดก็ผู้ช่วยเหลือก็คืออยู่ด้านหลังแล้วก็ตัวผู้ช่วยเหลือค่ะต้องเหมือนกับ โน้มไปข้างหน้าเยอะนิดนึงเพื่อถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าจะทำให้เราออกแรงเข็นได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าตอนลงถ้าทางที่ชันมากๆควรจะหันหลังลงนะคะแต่ว่าต้องบอกคนพิการนิดนึงว่าตอนนี้ลงนะอาจจะต้องพิงมาไม่ต้องกังวลเพราะบางทีแบบพอมันเหมือนกับเราไม่เห็นอะไรแล้วเราไหลลงมามันก็น่ากลัวนิดนึงนะคะก็อาจจะต้องบอกเขานิดนึงว่าอ่ะกำลังจะลงแล้วนะแล้วก็ค่อยๆลงมาค่ะ ความพร้อมของแต่ละคนขึ้นอยู่กับ แรงของเราด้วยเนาะคือถ้าแขนเราไม่ค่อยมีแรงอย่าไปช่วยค่ะเพราะว่าการลงทางลาดเนี่ยมันต้องใช้แรงในการแบบพยุงตัวรถเข็นแล้วก็การถ่ายน้ำหนักเราต้องรู้วิธีว่าเราจะลงยังไงให้ไม่กลิ้งกันมาทั้งคู่อะค่ะ บันไดเนี่ยไม่แนะนำเนาะเพราะว่าบันไดคือคนที่ช่วยจะต้องใช้แรงพอสมควรทั้งน้ำหนักของวีลแชร์แล้วก็น้ำหนักของ คนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้หาลิฟต์แต่ถ้าไม่มีลองหาทางลาดดูค่ะมันอาจจะใช้เวลาในการค้นหานานนิดนึงแต่ว่าทางลาดปลอดภัยกว่าค่ะข้ามถนนต้องดูว่าตรงนั้นเป็น มีไฟเขียวไฟแดงไหมถ้าไฟเขียวไฟแดงแล้วโอเคคนข้ามได้ทั่วไปก็ ข้ามได้ปกติแต่ถ้าอย่างที่บอกว่าเราจะต้องถามเขาก่อนว่าเขาอยากให้ช่วยอะไรไหมถ้าเขาอยากให้ช่วยลงจาก step หน่อยก็ช่วยพาลงถ้าเราทำเป็นเนาะถ้าลงเสร็จแล้วดูจังหวะสัญญาณไฟพาค่อยๆเข็นไปแต่บางคนถ้าสามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอะค่ะบางครั้งเขามีทักษะที่จะแบบเข็นได้ด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันก็ต้องดูเพราะว่าถ้าเขาเข็นเองอยู่แล้วเราไปช่วยน้ำหนักมันเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะกะจังหวะไม่ได้แล้วเกิดอันตรายมากกว่าเดิมค่ะ
อ้อพี่ปอครับแล้วมันมีแบบว่าคำพูดหรือว่าท่าทางที่เราไม่ควรทำกับคนพิการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ถ้าเท่าที่พี่ปอ ประสบการณ์นะครับเท่าที่พี่ปอได้มาอาจจะเป็นเรื่องของ เข้ามาถาม ว่าหนูมาทำไมล่ะลูกทำไมไม่อยู่บ้าน
อ้าว
มีครอบครัวไหม โอ้น่าสงสารเนาะเป็นเวรเป็นกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนแบบไปจี้เขาอย่างงี้อ๋อ
ใช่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 แต่ว่า มันไม่ใช่เวรใช่กรรมที่คนพิการเกิดมาแล้วเป็นคนพิการแต่บางทีคนแก่หรือผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็คิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปกรรมที่เราทำอะไรมาเราฆ่าสัตว์มาหรือเปล่าพอบอกมาแล้วเราถึงมาเป็นแบบนี้เรามาใช้กรรมนะอะไรเงี้ยอันนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งเรื่องของ การมองด้วยครับมองตั้งแต่หัวจดเท้าเลย สายตาเรารู้แล้วเรารู้ได้คนพิการจะรู้ได้มามองบางทีมองแบบมาทำไมอ่ะ ไปดูหนัง เข้าห้าง หรืออื่นๆที่ทุกคน จะไปเขาก็จะมองมาทำไม หรือว่ารอคิวอะไรบางอย่าง อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผม
เท่าที่พี่ปอเห็นมาคนไม่รู้ไม่เขาไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ได้โทษเขาแต่ว่าถ้าคนพิการคนนั้นเขายังไม่ได้แข็งแรง เขายังไม่กล้าที่จะออกข้างนอกเขาก็จะไม่ออกข้างนอกอีกเลย
ได้ลองนั่งรถเข็นกับเข็นรถเข็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
อาครับ อุ๊ยก็รู้สึกว่าจริงๆการเป็นคนนั่งเนี่ยมันก็หวาดเสียวอยู่นะครับว่าคนเข็นเขาจะเข็นไปยังไงต่อให้เรารู้ว่าเขาน่าไว้ใจแค่ไหนมันก็จะมีความแบบหวิวๆแล้วก็แบบขนลุกอยู่อะครับผม
แล้วพอเป็นคนเข็น
พอเป็นคนเข็นมันก็ต้องแบบมีความระมัดระวังสูงมากพวกฟุตบาทพวก พื้นต่างระดับอะไรงี้ครับว่าเขาจะสะดุดหน้าคะมำหรือเปล่าอะไรงี้ครับผม
ถ้าต่อไปนี้หลังจากนี้เราไปเห็นเราคิดว่าเราจะมีวิธีเข้าหาหรือไปช่วยเขาจะเริ่มยังไงดี
อ๋อผมก็จะค่อยๆย่องเข้าไป ขอโทษนะครับผม มีอะไรให้ช่วยไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วยครับ ไปเลยครับแล้วก็ช่วยไปเลย
ลงบันไดไปเลย
ใช่ครับผมหือไม่ใช่ครับพี่
จำได้ไหมว่าพี่ปอบอกว่าถ้าเห็นคนพิการอย่าทำอะไรให้เขาเห็นอะไรไม่ควรทำ
ห้ามเข็นโดยที่ไม่ได้บอกเขาก่อน
แล้วหลังจากนี้ถ้าหนูไปได้เห็น ผู้พิการคนพิการหนูจะอยากเข้าไปช่วยไหม
อยากค่ะ
ยังไงเข้าไปยังไง
เข้าไปถามเขาว่า จะให้หนูช่วยไหมคะ ถ้าเกิดเขาบอกว่า จะให้ช่วยหนูก็ช่วยเขาได้
แป๊บหนึ่งเด้อ
นั่งแหกขาสบายไหมคะ
สบาย
<laughs> นั่งได้ไม่เป็นไรพี่ล้อเล่น ต่อไปนี้ถ้าหนูไปเห็นคนนั่งรถเข็นหนูจะทำยังไงดีนะ
หนูไปช่วยเขาค่ะ
หนูจะเข้าไปพูดว่าอะไรจะเข้าไปช่วย
ให้หนูช่วยไหมคะ
ถ้าเขาตอบว่า ดีค่ะ พาไปเชียงใหม่หน่อยได้ไหมคะ
หนูว่ามันน่าจะไปไม่ได้เพราะมันไกล
อ๋อไกลไปเนาะ เวลาถ้าหนูได้ไปช่วย คนพิการเข็นรถเข็นหนูจะต้องระวังยังไงบ้าง
เราต้องระมัดระวังรถยนต์ด้วย
และเข็นเร็วได้ไหม
ไม่ได้
เข็นเร็วไม่ได้เหรอ
เราต้องเข็นเบาๆ ถ้าเข็นเร็วมันจะมี อุบัติเหตุ
นึกคำไทยไม่ออกเลยคะ
<laughs>
I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง